เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ มีคะแนน จะมีคะแนน
ทาแป้งคนตาวะนะ
ห้าร้อยคะแนนนะคะ จากคุณแม่นงนุชนะคะ
ใครจะทาให้ไม่นาทาให้บ่
มองอยู่ยิ้มแม่ มาอยู่มานั่งนี่นั่ง
ให้มีนาทาให้
แบบนางงามตู้กระจก
<coughs> อ่ะมีแป้ง
กูลูก
แล้วก็มี ยาฟ้าว
ทำให้ดูเลย
ญาติมันมันมันดื้อที่ทาแป้งทาน
ให้มีนาทาให้
ไอ้มีนาบีบแป้งให้ดีกว่า
เออได้ให้ให้น้องมีนาเป็นคน
ใครก็บีบเยอะ
ให้น้องมีนาเป็นคนเทให้นะคะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ห้าท่านนะคะ ก็
พอไงตาทิ้ง
ไม่รู้นะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี แต่ว่าผู้โชคดีมีแค่คนเดียวนะคะ จะจับฉลากตรงนี้
มือไหนดีคะ
ตรงนี้นะคะ ฉลากของเรานะคะ
หลับตานะ
หลับตา
ไหนจับ
ให้จับก่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเบี้ยวเดี๋ยว ป้าเบี้ยวของผมมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอายังไงดีแล้วคนที่โดนทาแป้งคือคนที่
แพ้ไม่จับจับ
คนที่ได้เหรอ คนที่ได้ห้าร้อยหรือคนที่แพ้
คนที่แพ้เลยเนาะ
คนที่แพ้เนาะ
คนที่ได้ก็ก็หน้าก็จะ
มาเน่าเดี๋ยวได้ด้วย
ไม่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 มีแป้ง
เอาอีกเอาคนคนที่แพ้ทาตัวเอง ส่วนคนที่ได้ให้เพื่อนทาให้
เอออย่างนั้นผม
เออมันก็ต้อง มันก็ต้องโดนเหมือนกัน
เออมีแต่ได้กับได้เลยงานนี้
คุณแม่บอกว่า คุณแม่บอกว่าถ้าเลอะก็ต้องเลอะเหมือนกันไง เดี๋ยวเหลือนะอิด
เอาเสียแล้วแต่คุณแม่จะสั่งการมาเลยครับ
ๆเบอร์ไหนครับเบอร์ไหนเบอร์ตองครับเบอร์ตอง
เลือกเอาครับผม มาเจ้าได้บ่
ปั๊บเดี๋ยว
ไม่รู้เนาะ
น้องไม่นานมาถือกล้องให้แม่ก่อนแป๊บหนึ่งมาแล้วเพิ่งดูโหนกระแสจบแม่มาแล้วจ้า
พันหนึ่ง
แม่หนูจะเริ่มแล้วนะคะยี่ดู
พันหนึ่ง
ดูคนคนต่อรองคนต่อ
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
ดู
หนึ่งยังพันหนึ่งเอกเดิน
ดูดูมีคนเขา ต่อรองจะเอาห้าจะเอาสองร้อยเหรอ
พันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากปรับเบี้ยวเรื่องอย่างนี้เลยเนาะเอาโอเคไหมคะ
จ้าจ้า บัตรอายุ
อ่า
อายุ
อย่าเพิ่งเปิดเปิด
ศูนย์ศูนย์
เปิดพร้อมกันนะ
เปิดพร้อมกันนะฟังไปก่อนนะ
อย่าอย่าเพิ่งงานจะจับไปก่อนเนาะอ่าบัตรไม่ได้มองโอเค
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
โอ้ใส่ใส่นะเด็กใส่ใส่
อะไร
แม่คะ แม่คะ ยายนงนุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะ
ยายนงนุชบอกว่าเพิ่มให้อีกห้าร้อยค่ะ
เอ๊
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มีนาเทแป้งให้
ขอบคุณครับผม
น้องมีนาจะเป็นคนเทแป้งนะคะ
ไปนะอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
น้องมีนาไปเตรียมถือแป้งลูกอ่าโอเคเปิดเลยจ้า
เปิดพร้อมกันครับผมหนึ่งสองสามอ้าวศูนย์
ห้าร้อยเยอะ
เฮียหมู
เอาแป้งมาเอาแป้งมา
เฮียหมู
ห้าร้อย
เสร็จเลยโอ้ อะไรอะไรนี่
ไอแม่ดูไหม
นี่ห้าร้อยนี่แม่จ๋าหน้าตาแบบนี้
ก็อีกรอบไงก็อีกรอบเผื่อได้ไง
ม้วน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 
ไม่ไม่แล้วแล้วเฮียหมูเฮียหมู
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เอาเลยเอาเลยเอามีเลย
เฮียหมูก็จับอีกรอบใช่ไหม
ยินดีด้วย แม่จ๋ายินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีกับคุณหมูด้วยครับ
โอเค อ่ะ พี่แชมป์บอกว่าให้เฮียหมูจับอีกรอบนะอันนี้อันนี้แล้วแต่นะคุยกันเอาเลยนะ
เอารักใครก็เยอะ
อา
ทำไมน้อยจัง่อ่ะ
อันนี้อันนี้สำหรับคนแพ้ก่อนนะคะคนแพ้ อันนี้คนแพ้รอบแรกก่อนนะคะแต่คนที่ได้ก็โดนเหมือนกันนะ
เออมา
ทำไมรักลุงแชมป์เยอะ
เฮ้ย
ของลุงแชมป์
เฮ้ย
ของลุงแชมป์
สองมือยังไม่พอเนี่ย
คนที่ได้แต่ว่าคนที่ได้คือจะให้คนที่แพ้เป็นคนทาให้ทุกคนเลยนะคะ
เอาเมียมือยังไม่
เอาไป เดี๋ยว
สบายอยู่แล้วแค่นี้มาเดี๋ยวมีนาไม่มีนาเดี๋ยวจะทายคนได้
อ่ะทีนี้น้องมีนาไปเทไปเทให้ให้ลุงให้ลุงดำลูกให้ลุงดำ
อ่าไม่นามา
ถ้าคนได้
ให้ให้ทุก
ทายคนได้มา
นะ
คนเลย
นี่เอา
ยกเว้นยกเว้นยกเว้นปูหมูนะลูก
อ่าทายคนได้บ้างเออ
ทุกคนเลย
คือเอาน้อยๆทำไมทำไมเวลาให้ลุงให้น้อยจังเลยอะ
อ่า
เอาบอลกระปุกเลย
มันมีอีกนะเป้งมันมีอยู่นะ
โอ้
เอาอีกมันมาขาว
คน คนใดที่ได้ท่าหลายคน
แป้งกับสองกระปุกไง
มันไม่ขาว
สภาพสภาพ
สุดยอดเลย
เอามา
อ่าอ่ารอบสองมา
ผมกินบางมือเอา
อ่ารอบสองวนจากพี่แชมป์อ่าหนูถือ วนจากพี่แชมป์นะคะ
ห้ามให้ดู
พี่แชมป์มันเหลือหน้าผากพี่แชมป์ไม่ได้ทาหน้าผาก
แต่ว่ามันเขียนห้าร้อยเหมือนเดิม
ห้าร้อยห้าร้อยเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งเปิด
อันนี้อันนี้
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
หมูได้จับใช่ไหม พี่หมูได้จับอยู่เนาะ
จับก็ไงเออ
แล้วแต่นะ
โอ้อันนี้ได้คิว
เออเออไปไหน
ห้าร้อยอยู่ตรงนี้เนี่ยจับได้นี่มองไปนี่
เฮ้ยอย่าดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดยังเปิด
อย่าดูอย่าดู
มาดูจะได้ไม่คุ้ม
ตามดู ทานกับพร้อมก่อน
อ่ะโอเคเปิดเลยค่ะเปิดเลย <laughs> มีคนหัวเราะน่ะเอาเปิดเลยเปิดเลย
เดตัวเลย
<laughs> พี่ดาว ใช่หรือเปล่า
ห้าร้อยอยู่
เอาเอาลุงดำหนักๆเลยนะลูก
อีกแล้ว
อันนี้ห้าร้อยนะ
อาจารย์อารอบสองพี่ดำได้นะคะ
เข้าไปเผื่อได้อีกเข้าไปเผื่อ
เอาให้ทายทายรอบไหมครับแป้งทาย
ท่ารอบสองก็ท่าค่ะอาน้องมีนา
เบี้ยวเยอะ
อ่า
เบี้ยวเยอะ
อันนี้แล้วแต่น้องมีนานะ
ๆเอาอีกเอาอีกไม่น่าเอาอีก
โอ้โห
แล้วแต่น้องมีนาจะเทเลยนะ
มีนารักใคร
แป้งนะ
มีนารักใครคนนั้นเยอะๆลูก
สองสาม
แม่หนูซื้อมาส่ง
อ่า
แป้ง
อ่า
สองสาม
เดี๋ยว
สายยอดสายยอดที่พี่แชมป์ได้แป้งเยอะ
แป้งนะ หน้าขาว
ยังเหลือคนชนะ เหลือคนได้ห้าร้อยค่ะ
โอ้
น้ำเบี้ยวเมีย น้ำเบี้ยวเมียอ่าทีนี้
โคตรเลยวะ
หน้าขาวไม่รอแท้
ทีนี้ทีนี้ที่เหลือจะทาคนชนะนะคะน้องมีนาไอ้ลูก
เอาคนชนะ
อ่า
น้อยพอลูก
เอาเลยเยอะๆนะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
รอปิด เอาน้อยๆพอมีนาลูกเอาน้อยๆเดี๋ยว
มันมีกระป๋องหนึ่งอยู่นะลูก
เดี๋ยวลุงแจมซื้อน้ำให้กินน้อยๆ
เอาจ้าเอาเลย เอาเลย
กูยังไม่ได้ท่า
อ่ะปรากฏว่าเกมนี้นะคะผู้ชนะก็คือเฮียหมูกับพี่ดำนะคะ
ไปเมื่อบ้านเราได้รับคนละห้าร้อย
ให้พี่อีทนานายนาเบี้ยวคนละห้าสิบพอคำคำ
แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปไปห้องเมื่อบ้านครับใส่ลูก